ทำไมเด็กวิทย์ถึงเลือกมาทำงานศิลปะ
<laughs> จริงๆเราไม่ได้เห็นด้วยกับการแบ่งแยกเด็กวิทย์เด็กศิลป์ของระบบการศึกษาไทยอยู่แล้ว คืองี้จะเล่าให้ฟัง วิทยาศาสตร์อะ you รู้ว่ารากศัพท์จริงๆแล้ว วิทยามันแปลว่าความรู้ ฉะนั้นเนี่ยวิทยาศาสตร์มันคือศาสตร์ของความรู้นะ มันไม่ได้คือฟิสิกส์เคมีชีวะนะ you คำว่าความรู้คือทุกอย่างฉะนั้นศิลปะจริงๆก็คือวิทยาศาสตร์ใช่ไหมประวัติศาสตร์ก็คือวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์มันคือศาสตร์แห่งความรู้ฉะนั้นเราไม่ควรจะกีดกั้นตัวเองกับการเอาตัวเองออกไปทำงานศิลปะทั้งที่เราเรียนวิทยาศาสตร์มา ซึ่งจริงๆเรามองว่าเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำการที่ เราได้พยายาม ใช้คำว่ามันไม่ใช่เปิด boundaries ใหม่ๆหรอกแต่ว่าเปิด perspective ใหม่ๆให้กับคนแล้วกันเพราะว่าเราเชื่อว่าศิลปะยังอยู่ภาพจำหลายๆคนยังนึกถึงแบบภาพเขียนอะ ภาพงานปั้นอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้นึกถึงงานที่มันมีความแบบ อย่างงานที่เราทำอะใช่ปะเรา integrate พวกเทคโนโลยีต่างๆ หรือว่าศาสตร์ของควอนตัมหรือว่าศาสตร์ของแบบว่า molecular biology อะไรเงี้ย หรือแบบ gene editing มาช่วยในการทำงาน art ให้แบบมันสวยขึ้นอะไรเงี้ยมันก็ หรืออุปกรณ์วิทยาศาสตร์ต่างๆอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบ brain wave หรือพวกนี้มาทำอีกอย่างหนึ่งเรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือ เหตุผลที่เราเลือกที่จะทำงานศิลปะมากกว่างานวิทยาศาสตร์อะเพราะว่า เรารู้สึกว่าวิทยาศาสตร์มีกรอบ ใช่ปะมันมีกรอบเพื่อให้เราสามารถพิสูจได้ว่าอะไรจริงไม่จริงอะแต่วิทยาศาสตร์เอ้ยแต่ว่าศิลปะมันไร้กรอบจินตนาการเหมือนผมจะบอกว่าช้างบินได้เงี้ย คือในโลกวิทยาศาสตร์คือช้างมันจะบินได้ไงใช่ปะแต่ว่าถ้าในโลกศิลปะเงี้ยการในเชิงการทำภาพยนตร์เงี้ยเราเสกให้ช้างบินได้ได้ใช่ไหมในในในภาพยนตร์ใช่ไหมคือมันมันเรารู้สึกว่ามันทำให้เราไร้กรอบแล้วมันทำให้ครีเอทีฟมันจัดมากขึ้นมั้งแล้วแนวคิดเราคือเรามักจะมองหลายๆงานอะเป็นการงานทำศิลปะแล้วค่อยแบบ เพราะมันทำให้เราคิดได้เวอร์แล้วพอคิดเวอร์แล้วเราค่อยหาอะไรมาทำให้ความเวอร์นั้นมันเกิดขึ้นจริงได้ด้วยศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ให้มันแบบ relatable ได้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออเนี่ยมันคือมันคือความงามของมันมั้งเรารู้สึกว่าความศิลปะการทำจริงๆแล้วศิลปะมันมีหลาย purpose แต่ว่าเรารู้สึกว่าอย่างหนึ่งคือการทำให้ เรามีคนทำศิลปินเองหรือว่าคนเสพอะได้รับสุนทรียะอะไรบางอย่างได้รับอารมณ์ร่วมอะไรบางอย่าง ซึ่งสำหรับเราอะรู้สึกว่าความงามตรงเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องมายึดติดกับแค่ ความงามในภาพเขียนใช่ไหมหรือการงานปั้นเรารู้สึกว่าสมการคณิตศาสตร์ก็เป็นความงามได้ใช่ไหมมันแล้วแต่คนมอง